ทีวีแชมเปี้ยน สนับสนุนโดย ใหม่ป๊อกกี้อินมิลกี้ช็อกโกลาและดาร์กช็อกโกลาจากกูริโกะ ผู้นำทุกเทคโนโลยีภาพจากฟูจิฟิล์ม
แล้วก็ถึงเวลาที่จะเปิดซุ้มขายอาหารกันแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับมากันพร้อมหน้าพร้อมตาบัดนี้เราก็จะเปิดซุ้มขายอาหารญี่ปุ่นกันที่ประเทศไมโครนีเซียแห่งนี้นะครับดูผู้คนที่มากันสิครับแม่ลูกเล็กเด็กแดงมากันได้เพียบเลยครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาโชว์ผลงานกันแล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวก็ต้องขอชมเลยนะครับ
ได้เลยครับไม่ต้องห่วง
รับรองว่าทุกคนจะต้องทึ่งครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
อยากเห็นสีหน้าของความพึงพอใจเวลาที่ทุกคนได้กินขนมของผมครับ
และนี่ก็คือผลงานซุ้มขายอาหารญี่ปุ่นสุดสวยของแชมเปี้ยนอินุย เป็นการจำลองแบบวิหารยูเมโตโนะที่วัดโฮริวมาไว้ที่นี่ และจุดเด่นของซุ้มนี้ก็คือ เคาน์เตอร์ซูชิหมุนได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้านั่นเอง ฟันเฟืองที่ทำมาจากต้นมะพร้าว เพียงแค่หมุนคันโยกเคาน์เตอร์หมุนก็จะหมุนได้โดยรอบ และนี่ก็คือซุ้มขายอาหารญี่ปุ่นที่มีการจำลองรูปแบบของซูชิสายพานมาไว้ที่นี่ ส่วนอาหารที่จะเสิร์ฟก็คือ ซูชิปลาอาโอบุได ซูชิมากุโร่แช่เหล้า และขนมญี่ปุ่นสายลมแดนใต้ที่ทำจากวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น
ขอเปิดงานเทศกาลอาหารญี่ปุ่นในประเทศไมโครนีเซียนะบัดนี้ เชิญเลยเชิญเลยครับรุมเข้ามาเลยครับมาเลยมากันได้หมดครับงานนี้ไม่เกี่ยงอายุฟรีฟรี
ซุ้มขายอาหารเปิดให้บริการแล้วค่ะ แล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นอย่างมากเลย
ครับไม่ต้องรีบครับฟรีได้ครับรอก่อนนะครับ
ชอบของฟรี
เราก็ปั้นซูชิมือเป็นระวิงเลยนะครับตอนนี้โอ้โห ปั้นเท่าไรเท่าไรก็ไม่พอครับปั้นหมดปั้นหมดครับโอ้โห ปั้นสิบมือยังไม่พอเลยครับแบบนี้หมดครับหมดวางไว้หมดครับ
ซูชิจากฝีมือของแชมเปี้ยนฮิรากะพอนำมาวางปุ๊บก็ถูกหยิบไปกินทันทีจนแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ
แม่ ทำแทบไม่ทันเลยนะครับแม่วางหมดวางหมด
ไม่เป็นไร
ส่วนเชฟเจอร์นี่รับหน้าที่เป็นคนหมุนเคาน์เตอร์ค่ะ
เจอร์นี่ตก
ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไปเลยล่ะ
อร่อยจริงๆ
กูดกูดกูด
คราวนี้ก็เป็นคิวของขนมญี่ปุ่นกันบ้าง รสชาติแปลกใหม่จากวัตถุดิบในท้องถิ่นที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีค่ะ
แม่ขนมเจแปนิสขายดิบขายดีนะครับ
ข้างหลังไม่ส่งเลย
ขออีกค่ะขออีก
มา
ขนมเจแปนิส
ดูจากสีหน้าของเด็กๆที่ได้ลิ้มลองก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าถูกใจขนาดไหน
อร่อยไหมหนู
ถูกใจอย่างมากเลยครับ
อร่อย
อร่อยไหมจ๊ะ หัวเราะอย่างเดียว
มากเลย
เจ๊กินอย่างเดียว
อร่อย
อร่อยค่ะอร่อย และคนที่ปลื้มใจสุดๆกับภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือคุณซือเอนางานั่นเองที่เป็นคนเชิญเรามา เพราะว่าได้กินรสชาติของอาหารญี่ปุ่นแท้ๆจากวัตถุดิบในประเทศไมโครนีเซียนั่นเองล่ะ ยอดไหมล่ะคะ
อร่อย เมนูสุดท้ายที่ฮิรกะทำไว้ก็คือซูชิหน้าค็อกเทลมากุโร่แช่เหล้าที่มีทั้งเนื้อปลามากุโร่แช่เหล้ามันสำปะหลังและสับปะรดนั่นเอง
อืมอืม
ไง
วันนี้ได้มากินฝีมือของพ่อครัวมืออาชีพ รสชาติของญี่ปุ่นแท้ๆกินได้ไม่รู้เบื่อจริงๆ
กินฟรีนี่
และเทศกาลอาหารญี่ปุ่นที่ไมโครนีเซียก็จบลงอย่างสวยงามค่ะ และจากนั้น
Everybody ขอบพระคุณมากนะครับคุณเซเอนางา
ครับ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 ไม่เป็นไรครับ
เอ่อ
เป็นไงบ้างครับภารกิจในครั้งนี้นะครับ
สุดยอดไปเลยล่ะครับประทับใจผมมากๆเลย
อย่าลองครับอย่าลอง
ทำให้ผมดีใจที่ที่เกิดมาเป็นคนญี่ปุ่น
โอ้
เอ๊ะอย่าร้องไห้
ปลื้มใจจริงๆครับขอบพระคุณมาก
เออ เออ
ขอบคุณครับ
เออ ขอบคุณครับเออ เออ
ร้องตามสิ
ผมได้เห็นคุณเสียนางาปลื้มใจขนาดนี้ตัวผมก็พลอยปลื้มใจไปด้วยจริงๆนะครับเนี่ย
เอารออีกคนหนึ่ง
เหน็ดเหนื่อยกันมาหลายวันแล้ว
ปลื้มใจจนไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดยังไงขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ลาก่อนนะครับก็โชคดี
ลาก่อนนะครับ
ลาก่อนค่ะ
ครับโชคดีครับแฟนๆทุกท่าน
ลาก่อนค่ะ ใครมีเรื่องเดือดร้อนติดต่อมาที่ทีวีแชมเปี้ยนเราแชมเปี้ยนพร้อมจะไปช่วยเหลือทุกท่านแบบนี้ค่ะ
แหม
โอ้โหปลื้ม
เป็นภารกิจที่
เอาน้ำตาไหล
ฉันก็ปลื้ม
น่า
เลยเจ๊
เหมือนกันนะคะ
ชื่นชมจริงๆนะ
เจ๊ร้องไห้เลย
เห็นเขาดีใจขนาดนั้นฉันยังซึ้งไปกับเขาด้วยเลยนะคะนึกถึงคนญี่ปุ่นที่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นแบบแท้ๆเราน่าจะตามไปทำให้เขากินนะคะเห็นด้วยไหมคะทุกคน
แล้วก็ไปกินด้วยเลยใช่ไหมครับ
ไปกินเองมากกว่ามั้ง
เนาะ เนาะ
อืม
เอาละครับเท้าแชร์เอ้ยแชร์แมนครับภารกิจนี้จะทำให้ท่านตะลึงไหมครับขอคำตอบด้วยนะครับ
อืม ภารกิจในวันนี้
ยังไงคะต่อค่ะ ต่อสิคะอย่างงง
ผม ตะลึงสุดๆเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านแชร์แมน
พูดติดเลย
เมื่อกี้พูดว่าตะลึงหรือว่าทะลึ่งครับผมฟังไม่ถนัดนะครับ
เออ ตะลึง
โอ้
มาพูดใหม่สิพูดใหม่
ตื่นเต้นมาก
โอ้ยพูดไม่ออก
ตอนนี้จะจะพูดผิดพูดถูกเลยนะเนี่ย มาจริงๆแย่มากเลย มาคือเล็กๆน้อยๆพวกคุณก็ปล่อยบ้างนะ
แหมไม่ได้แล้วครับ
เอออ่าแหม
ไปถึงแชร์แมน ทีวีแชมเปี้ยนจันน่าแชมเปี้ยนกระดาษลูกฟูกและแชมเปี้ยนไฟตกแต่งจะผนึกกำลังแปลงโฉมพิพิธภัณฑ์ ยู เอฟ โอ สุดหงอยให้กลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาเป็นขวัญใจผู้ชมอีกครั้งภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่มาลุ้นกันจันทร์หน้าสี่ทุ่มสิบห้านาทีทีวีแชมเปี้ยน ทีวีแชมเปี้ยน